受付いたします。
โอ้ได้เคสด้วย
どのクエストになさいますか？
นี่
ご武運を。
โอเค เราพาเต่าตีตัวแดงแล้ว
แป๊บหนึ่งนะเราไปเอาอาวุธ อาวุธเดิมของเราอะเอาตรงไหนวะเนี่ย
แป๊บนึงนะเราจะมา crafting ก่อน อันนี้มีอยู่สี่ถุงครับ Power Demon เพิ่ม Attack กินแป๊บเดียวเปล่าวะ ไม่มีกล่อง ไม่มีกล่อง กล่องคราฟกับดัก ไปหาซื้อสิครับถ้าไม่มีกล่อง
いらっしゃいませ。
อยู่ได้ไซเบอร์เตะ
お買い上げ
แล้วไอ้กล่องหาเนี่ยแม่งซื้อได้แค่ไม่กี่เธอเลยนะ
感謝いたします。
อืม
เนี่ยระเบิดเต็มเลย
どうぞごゆるりと。
เอ้าซื้อได้ไม่จำกัดดีกว่าเฮ้ยเอ้ย ก็ไม่บอก
さあ、お受け取またのお越しを。
特別なクエストが追加されましたよ。
เฮ้ย special เทสอง
ご自愛くださいね。
crafting มายังไง โอเค โอเค สองไปหนึ่ง สี่ไป โอเค โอเคสวย นะฮะ เราเรียบเรียงอาวุธอยู่ต่อ อันนี้เป็นเหมือนเป็นเพิ่มแท็กป่าวะ ลองดูอันนึงเอ้ย ใช่ ไม่ใช่เขาหมายหมายถึงว่า
อัปเกรดไม่ได้
เออ อย่างงี้ดิ อันนี้ defense อันนี้ attack เอาไม่เอาคนละอันกันเหรอ อ้าวเดี๋ยว ไปสามร้อยบาท อันนี้สี่สี่สิบห้าบาทเหรอ เอ้ย ถูกจัง งั้นเอา เอานี้เก็บ เดี๋ยวลองดู นี่คืออะไรวะ หนึ่งพอ หนึ่งพอ โอเค เอาพร้อมยัง
อ่าแป๊บนึงนะ
อันนี้เป็น
อ่า
Animal อันนี้ถูกจังวะ อันนี้เอาดูลองดูดิ สักอันหนึ่งโอเค โอเค เรามีกับดักสองอันแหละ อ้าว ไม่ save ไม่ได้วะ เอ้า จะ save ไว้แต่ไม่ได้
ごきげんよう。いってらっしゃいませ。
โอเค เราเปิด เราเปิดให้ทุกคนมาจอยแล้ว เผื่อมีคนมี
แป๊บนึง
เผื่อมีคนอื่นมาเล่นด้วย
ん？さあ、どうする？承知。
อ๋อ เต๋า
อืม
คือ คืออย่างนี้ เราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้ใส่อากาศคิ เราใส่เพิ่ม damage ดาบอะตอนนี้เราเป็นร้อยห้าสิบสี่ นี่ดาบธาตุไฟต่างหาก ที่เป็น
ไฟไปแล้วใช่ไหม
ยังยังยังอยู่เลย
อ๋อนึกว่าไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลอง
じゃあな。
เฮ้ย เดี๋ยวเราลองนี่ดู เราเป็นดาบดู
อืม
เรายี่สิบ แต่อัตราคีสิบสี่เลยวะ ต่อไปยังพร้อมยัง
อ่าแป๊บ
ต่อไปแล้วนะ
อ่า
<coughs>
มา
ピエン番長。
ไม่ตอนกลางคืนวะ
เราต้องการชุดไอ้หมอนี่พอดี
来てくれて嬉しい。行くわよ。力が湧いてくる。
อืม
来たわね、追い風。
ไหนๆก็ไหนๆแล้วล่าสามตัวเลยมั้ย
โอ้ยเหงานานไปนานไป
นานไปละ
เมื่อกี้ตัวเดียวสิบห้าที
เอาละอันนี้เราไม่ถนัดเฉยๆเราไม่ค่อยได้ตีนะตอนนี้มีแต่ฝ่ายตีคนเดียวเมื่อกี้
もらうわ。
อ๋อ
ดาบคู่ข้ามมาแล้ว
依頼達成ね。
เอ้าเฮ้ยเรามาเราโมแต่กระโดดตามไปนั่นเรามาผิดที่เลย
เจอตัวแล้วนะฝ้าย
เรายังไม่ถึงเลย แต่ว่าชุดเกราะแต่ละชุดเกราะมันก็จะมีเอ่อ มันก็จะมี skill ไม่เหมือนกันอะ
อืม
เรารู้เบ็ดเสร็จแล้ว damage เรา damage ดาบเราก็เกือบสองร้อยมั้ง
โอ้โห
หึ ใครสนใจว่าเฮ้ยไอเด็กนั่นชวนเราเล่นเกมไฟเดย์ว่ะ มันเป็นเกมฆาตกรอะเรา สนุกนะมันตลกดีนะ แต่แต่เต่าเล่นเต่าต้องซื้อไง แต่เราอยากให้เต่าเล่นด้วยนะบางที มันไม่ฟรีอะดิ
แต่ว่า
เอาเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ
どれどれ。一歩前進ね。
ฮึบ
ゴー！
มันกิ้งไปกิ้งมา
แม่งเราหาไม่เจอเว้ย
เนาะ
แม่งติดอยู่ ติดอยู่เนี่ย เรามาเป็นที่
กดผิดอีกโอ้โห มันมาสองตัวว่ะ
ใช่ไหม นี่เราจะเข้าไปเราไปเออไงเจอแล้ว <laughs> น้องมันชวนวะถ้าเต่ามีเกมนี้นะจะชวนเต่าเล่นสักหน่อย
เดี๋ยวตั้งออกก่อนฮึบโอ้โหเฉียดไปนิดนึง
แต่เกมมันนานมากแล้วห้าหกปีแล้ว
行くわよ。
ไอ้เต่าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยลบ
อ๋อนั่นมันฮิตเตอร์
ฝังไข่ข้าไม่ไหวกับเฮีย เอาไปไหน โอ้โหหลบไม่ทัน
อุ้ย
เกลียดเติมเลือดเว้ย
いいもの出てこい。
เออเหมือนเรามาหาฟาร์มอะไรสักอย่างเฮ้ยไม่ไม่กูไม่กระโดด
เดี๋ยวบอไฟลงอีกแหละ
เออ
ไฟไฟจะไม่ช่วยเราล่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปไม่ได้อ่ะจะสิบนาทีแล้ว
คนเดียวเราเอาไม่อยู่อ่ะเนี่ยไฟ มันเก่งมันแข็งแกร่งต้องเจอระเบิดแสงฆ่า อือหือ
เอเข้ามาแล้ว โอ้โหกว่าจะเข้ามาได้
อือหือ เอามึนมึนมึน มึนมึนก็โดนสิ
โอ้ไม่งอยู่ข้างบนนั่นอีก
いいものありそうね。
เฮ้ยลบ อื้อหือกระดิ่งยังไม่ทัน
順調ね。
อือหือ อะไรวะ
อยู่ไหนกันวะเนี่ยกำลังไป
お願いね。
จริง โอ้โห
仕留めてみせるわ。
ตีทีเดียวครึ่งหลอดครึ่งหลอด เฮ้ย
燃えてきた。
เออดื่มเลือดผิดอีก
อืม อืม อืมจะตีลูกบอลไปเลย
お仕置きよ。
ที่บ้านต้องมีลูกบอลให้ตี อืม
何か仕掛けてくるわ。
อืม ตีลูกบอลลูกบอลลูกบอลตีตีตี
เกราะมันแข็งตอนนี้
華麗に決めるわ。
เลี้ยงเต่าอืม
มีการแลบดินใส่ด้วยนะดู เอ้า
เอ้ยนอนมานอนมานอนครับ
รับ
บ้ามาลำตอนนี้ยังไงอืมอืม เต่ามันกิ้งหนีแล้ว
追いかけるわよ。ゴー！気持ちを沈めて。
อืมมันมันหนีไปไกลไว้เต่า อืมสปอนทู
懲らしめてあげる。
ตี เฮ้ยจะตายแล้วถ้าเป็นเงี้ยระหว่างมันนิ่งๆไม่โดนโต้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือคล่องตัว
อืมอืม นึกว่าแม่ง นึกว่ามันจะหลบกันทันที เฮ้ยไอ้เหี้ยการจะพูดว่ามันเดี๋ยวมันกิ้งกลับมาแน่ๆเลย อืม
ついのが行くわよ。
ก็ จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน มันจะไม่โดนโดน
โอ้
หืมเจอท่านเราเป็นไง ไม่โดน
เอ้ามันล้มมันล้มแล้ว
เขาเรียกว่ามันล้มมันล้มนอนนอน ไม่นอนก็ เสร็จดี มันนอนก็เสร็จดี อืม
เดี๋ยวมันตกลงไปน่ะนั่น อืม
อืม อะไรก็เจอไปเอาเลยลงมาดิ
กระบอง
手加減しないわよ。
เฮ้ยรับมีรอก่อน ฮ่า ไม่โดนเฟ้ยไม่โดนเฟ้ยไม่โดน อะไร ไม่โดน ไม่โดน โอ้ยสองรอบเลย สองรอบเลย
อ้าว มันหนีไปแล้วว่ะ
お願いね。
เฮ้ย ป๊อกกี้ป๊อกกี้มาวะ อุ้ย
เอาป๊อกกี้ด้วยไหม ป้ายเป็นอะไร
อือหือ ป๊อกกี้ป๊อกกี้ ชื่อเหมือนขนมเลย จริงๆมันเป็นขนมแหละเราว่านะ
อืมเกมคือแจกนะ เฮ้ย
動けない。
มันไม่ได้มาเล่นๆนะไป
มันมีท่าช็อตด้วยวายตัวเนี้ยที่ โอ้โห
もらうわ。
ป๊อกกี้ป๊อกกี้
โอ้ หมดเยอะจังวะ
อืมอุ้ยช็อตเสา ช็อต อื้อกระตุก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  เฮ้ยไอตัวนี้มันมันมันเป็นธาตุไฟฟ้านะมันไม่ใช่ธาตุไฟนะเนี่ย
ธาตุไฟอู้
นี่มันเราโดนไฟฟ้ามันเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เพราะว่าถ้าถ้า
นี่มันตีมันไม่โดนเลย
ถ้าเราเอามันมันมาทำชุดแต่มันจะแพ้ธาตุน้ำกับธาตุมืด
อืม เฮ้ยเราโดนธาตุไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ได้ตีเลย
華麗に決めるわ。
อืม
まだまだこれからじゃない。
เบื่อตรงมันกลิ้งไปมาเนี่ย
อืม โอ้ย กูแทบไม่ได้ตีมันเลย
เพราะตัวเนี้ยเคลื่อนที่ตลอดเวลา
อืม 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 อืม
追いかけるわよ。
น่ะ
เออ
จริงหายไปแล้ว
แม่งเอ้ยยังไม่ตีตัวมันเลย
ゴー！
มันมันหลับมันนอนให้ที่นอนไหม
อืม เออ
ついのがいい攻撃に備えて。
อืม อืม อืม
血が踊るわ。
นอนไฟ นอนเข้าไป ไปมาแล้ว เออนอนสวย นอนสวย มากสวย มากมาก มาก อืม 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 อืม
何か仕掛けてくるわ。
เฮ้ยตด
อุ้ย
หายมันตด
อืม
ひれ伏しなさい。
ชีวิตนี้ ชีวิตนี้เคยอยู่เฉยๆบ้างไหม
攻撃に備えて。
เฮ้ยตดแล้วโอ้โห
今のうちに。
ขยันจริง
เอ้าไหนมันบอกว่าดาบนี้มีสีฟ้าไม่เห็นเป็นสีฟ้าเลยเป็นสีเขียว
ๆเฮ้ยลบลบ
อืม อืม
注意して。
อืม เฮ้ยมันโดนมันโดนโดน
ตดตดตด อืมขยันจริงๆ
ท่านี้หลบไม่พ้น
ついのが行くわよ。
โอ้ตดมันในสามารถเราไม่สามารถใช้ไอเทมเพิ่มเลือดได้หรอเฮ้ยตายแล้วตายแล้วที่แมวเราแมวสายหิวไม่เหรอมันเพิ่มเลือดได้แมวเออทีกันนี้ไป ข้าเอง
総流始めるわね。
อืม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 
มึนอ่ะถ้ามึนแล้ว
อืมกระโดดถีบ กระโดดถีบสองร้อย นี่กระโดดถีบร้อยยี่สิบกว่ากระโดดกัดจิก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  ถีบ ยิงเลเซอร์บีมถีบ
ไปกำลังไปไฟ
我ながら完璧。
กำลังไป
อืมอืม ดาบสวย อืม
華麗に決めるわ。
อืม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  ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
燃えてきた。
อืม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันใกล้ตายแน่นอนแล้ว อืมอยู่เฉยข้างอยู่เฉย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 
เกราะมันโคตรแข็ง
อืม
もう少しで枯れそうね。
อืม ยังไม่ลงมาอีก
行くわよ。
อ๋อไอ้ที่เราเขียนมัน
โอ้ยฟันก็ไม่โดน
เอ้าเราไปผิดที่เดียว
อย่าปอไฟลงอีกแล้ว
เออเราโมวแต่ดูหลอดยา
โอ้โห
เฮ้ยคลิปนี้ คลิปนี้ยี่สิบกว่านาทีว่ะ
よし。
เฮ้ยทำไมตัวเต่ามีมีไฟแดงตลอดเวลาเลยวะ
เฮ้ยธรรมดาเราดื่มบัฟเข้าไป
คือเราดื่มใส่ถุงอะ แป๊บเดียวมันมันได้นะมันกินแป๊บเดียวแต่นาน แต่ว่าแต่ว่ามันก็หมดภายในไม่กี่วิหมดมันไม่อยู่ถาวร
ข้าเจอตัวเจ้าแล้ว ฟับไม่โดน
お仕置きよ。
ไม่โดนโดนปะ
攻撃に備えて。
ไม่โดน โดนมาโดนโดน
狙われてるわよ。
อืม
燃えてきた。
อืม ทำไปทำไป อืม สวย
แต่เกราะมันแข็งนะมันตายอ่ะ เฮ้ยตก ไปกระเด็นเลย
何か仕掛けてくるわ。
ตามมาตรงนี้เตาเรามา
โอ้ย
เรามากับดักแล้วเรามากับดัก
手加減しないわよ。モンスターに注意して。
เรามาฝั่งนี้เรามาลงฝั่งนี้เราวางกำลังอะ
ไม่มา
เฮียมันหมุนมันหมุน
มันไปไหนวะนะ
罠を捨てるわ。
โอ้ไม่ทันเฮียเก็บกับพอดี
อ่าไปไปเก็บนะครับ แล้วเกือบตายเลยเอ้ย
อ้าว มันมัน
จริงจริง
ひれ伏しな
เก็บกับดักคือกับดักก็หายนะ
注意して。
เฮ้ยมันตดมันตด
気をしっかり持って。
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวจะเล่นกับแกแล้วอ่ะ โอ้ย
อืมอยู่เฉยอยู่เฉยให้ตีอืม อืม
อื้อหื
โอ้โห
อ
ตายแล้ว แต่เรามึน
ไปกับมันอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเราเอาเนื้อก่อน
大切に使うわね。
เอาเนื้อเนื้อเนื้อโอ้ยยี่สิบสามนาที เฮ้ยได้ได้ไอดีด้วยว่ะ
ครับ
แองเหลืองนี่หายากนะ
เราเอามันมาทำชุดก่อนเกราะโคตรเท่อะบอกเลยไฟ
ตัวนี้เหรอ
อืมตอนนี้ แต่ดาบยังไม่เจอดาบมันอ่ะแบบ
一歩前進ね。
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้งนี่ถ้าเต่าไปตีอ่ะหรือว่าถ้ายังไม่เจอดาบแสดงว่าเนื้อเรื่องไม่ถึงหรือเปล่า
อืม
よしよし。